โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Seaside Story วันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคครับ จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยวู้ฮู้ อืมโอเคครับ วันนี้เราก็จะไปลุยกันที่ พื้นที่สุดท้ายนะครับ ก็คือพื้นที่คริสตัลนะฮะ ซึ่งคราวที่แล้วผมบอกเอาไว้นะครับ ว่าผมเนี่ยจะลองเอาเรือที่ไม่ได้ติดตั้งหัวมังกรเนี่ยเข้าไปให้ดูนะฮะ ซึ่งผมก็มีเรืออยู่สองลำนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ไปกันเลยฮะ อืม มันขี่เรือไงวะ โอเค ผมจำชื่อพื้นที่ไม่ได้นะครับ แต่ พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่คริสตัลนะฮะ อืม ต้องขี่มาทางตรงนี้ เอ่อ เกมมันมีพระอาทิตย์ให้ดูไหมเนี่ย <laughs> ต้องขี่ผ่าน Little Leaf เข้าไปนะครับ นี่ครับ พื้นที่คริสตัลนะฮะ มันจะมีชื่ออยู่ครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ Crystal Melody นะครับผม นี่พอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม คือผมก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ เป็นว่าเราจะไม่สามารถตกปลาที่นี่ได้นะฮะ แต่ครับลงไปใน <laughs> จะตกปลาแล้วคือเราโดนไล่ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเอาเรือ ลำนั้นมาก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าของ Crystal Melody นะฮะ มาดูกันว่าเรือ ของเราจะเข้าไปได้หรือเปล่า นี่ครับ เพราะว่าเรือเรามีไอ้นี่ฮะ มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้อ่ะ มัน อืม นั่นแหละ <laughs> มันต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเลยเข้ามาได้นะครับผม ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวผม ตกปลาธรรมดาก่อนนะครับผม เราต้องเก็บปลาธรรมดาไปก่อนนะครับ ยามาแดก เราได้ปลาธรรมดามาแล้วนะฮะ โอ้ ผมลืม เดี๋ยวเก็บมาก่อน <laughs> มันเรียกกลับทันทีไม่ได้ไง นี่เราจะใช้เหยื่อกันนะครับ small rubber นะครับ กดคลิกขวาก่อนนะครับ หรือว่ากดค้างนั้นในมือถือ ปุ๊บ นี่มันจะ ล่อปลาตัวใหญ่ขึ้นมา อ้าว อันนี้ปลาจะเป็นปลาระดับสามนะครับผม ผม อ้าว กลัวนะครับเนี่ย กลัวนะ กลัวนะ เดี๋ยวผมข้ามช่วงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ อืม คลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานเท่าคลิปก่อนนะ แต่ ก็นั่นแหละฮะ ผมอาจจะเพิ่มช่วงขึ้นมาอาจจะแบบ ซ่อมบ้านอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะ มุ่งหน้าสู่คริสตัลเมโลดี้ ที่นี่คือที่อยู่ของปลาที่มีชื่อว่า โกบสพิน ไหนว่า อยากเห็นหน้า <laughs> เดี๋ยวลงไปจับปูก่อน <laughs> ด้านล่างก็มืดมากนะครับ น่ากลัวมาก นะครับ อ๋อ นี่คือปลาคบกบสควินหรือเปล่าครับ คุณใช่ปลาคบควินหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เหรอ หน้าตาคุณดูเหมือนอยู่นะ หน้าตาเขาเป็นยังไงครับผม ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามา จับเลยดีกว่านะฮะ หย่อนเหยื่อตัวใหญ่สุดลงไป รอปลาตัวใหญ่ สีดาวมากินเหยื่อนะฮะ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยรอกบสปิน กบสปินล่ะ วันนี้มันใกล้เรือไปปะเนี่ย ฮัลโหล จริงดิเมื่อกี้เราเจอปลาไอ้นั่นอยู่นะ หายไปไหนแล้ว อันนี้เต็มไปด้วย เอ่อ ห่วงโซ่อาหารนะครับ แล้วผมลากกลับเข้ามาก่อน อ้าว โอ้ย บัก บักบันนี่ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ โหโยนใกล้เกิน อืม เมื่อกี้เสียเหยื่อฟรีเลยนะฮะ ไหนอะ เอา เฮ้ย ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอเค ดูท่าจะกินเวลามากกว่าที่คิด
A few moments later.
เป็นไปได้ไหมว่ามันไม่อยู่นี่ มัน ตามหลักการแล้วมันควรจะอยู่ที่นี่ครับ ฮะ แปลกๆ เลือกบั๊กแน่เลย ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวก็ครบห้าอันแล้ว ตัวที่หกผมควรผูกมาได้แล้ว แต่นี่ไม่เห็นวี่แววเลย นี่มันอยู่ติด เอออันนั้นอะไรเต่าแล้วนะ <laughs> กบสปินคงคงไม่ใช่เต่าตัวนั้นหรือเปล่านะ โหแล้วอยู่ไกลด้วย ฮัลโหล โอ้เหยื่อผมจะหมดแล้วอ่ะ อืมอ้าวไปไหนแล้ว อ้าว เอ้า เอ๋ยโย what the hell ผมเอา ชึบ อืมผมเห็นมันอยู่แถวนี้ ผมต้องมาตรงนี้ โอ้ น่าจะรีสปอนไปแล้วนะ น่าเสียดายจริงๆ เกิดก็เกิดคนละที่ เฮ้ย ใช่แล้วนะ ใช่แล้วนะ โอเค ผมว่าใช่ตัวนี้แหละ โอ้ย แล้วพอเกิดมันก็เปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปมา โบ fishing in real life เออ ดูบรรยากาศนี่สิครับทุกคน แหม วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ ตกปลาตอนเช้าเลย ยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะมีปลาตัวไหนมากินเบ็ดเลย โอ้ เหยื่อก็จะหมดแล้วด้วย มันไม่มีปลาจริงๆหรอครับ คือพื้นที่มันกว้างด้วยแหละ มันก็เลยตกยาก อืม เฮ้ย สุดหล่อ ไม่นายนะ ใช่ใช่นายตัวนั้นแหละ สนใจกินเหยื่อเปล่า แหม ต้องเรียกสุดหล่อด้วย ถึงจะมา นายนั่นมันหายไปไหนล่ะ กบสควิดนะ เฮ้ย กบสกบสปิน อะ ไหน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  เกิดอะไรขึ้น ไม่เอานะอย่าอ๋ออยู่นี่เห็นอะไรละ เออขึ้นเรือสิ เอ้า What โอ้ย อย่าหมด อดแดก มันบั๊กอะไรอ่ะ เอ้า เอองง เดี๋ยวไปเอาเหยื่อใหม่กัน อะไรวะเนี่ย โอ้ย เกมแม่งบั๊กได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ โอเคครับ ผมขอชี้แจงอะไรนิดหน่อยนะครับผม เนื่องจาก map Seaside Story นะครับ ได้เกิดบั๊กปลากบสปินไม่ยอม spawn นะครับผม ผมก็เลยจำเป็นต้องตัดจบซีรีส์นี้อย่างเลี่ยงไม่ได้นะฮะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมซีรีส์นี้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ผมปืนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ซีรีส์หน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามด้วยนะครับ